อยู่ระหว่างเดินทางนะคะ
พาคนป่ามาขึ้นเขา
พาคนป่า ใส่คนป่าอยู่ใส่เนี่ย
พาคนป่ามาขึ้นเขา
อันนี้โชเฟอร์นะคะ โชเฟอร์ พูดแล้วนะ นี่นะคะ ทีมงานนะจ๊ะ ทีมงานคนป่านะคะ โอ้ยยิ้มใส่กล่องนะปังอ่ะ นี่นะคะ อันนี้น้องแทนนะคะ น้องโบนนะคะ
น้องตั้ม
เฮียตั้มนะคะ เฮียตั้มนะคะ เฒ่าแก่รถเกี่ยวพี่น้อง ค่ะมาถึงแล้วจ้า ฮอดเขาค้อนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ กุหลาบและกุหลาบแดงนะคะ กุหลาบแดงรีสอร์ทนะคะ เพิ่งมาฮอดเทิงฝนตกห้ามทางค่ะพี่น้อง กะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ เขียวชอุ่มมากเลย ตามข้างทางนี่เขียวชอุ่มนะคะ ได้บรรยากาศเย็นนี้เราจะมีสังสรรค์เล็กๆน้อยๆนะคะ กับทีมงานนะคะ เดี๋ยวไปดูทีมงานกันเลยว่ามีใครบ้าง
ให้ดูบรรยากาศก่อนละกัน อันนี้นะคะจะเป็นห้องที่เรามาเช่านะคะ จะเป็นกุหลาบแดงรีสอร์ทนะคะ ตอนนี้เฮาเซาอยู่2ห้องนะคะ จะเป็นบ้านเป็นหลังนะคะ แต่ว่าจะมี2ห้องแยกนะคะ อยู่ข้างล่างมีอีกนะคะข้างล่างนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ อันนี้จะมีหลานนะคะ หลานเขา ล้างผักอยู่นะคะ หลานแล้วล้างผักล้างหญ้าอยู่ข้างล่างเฮาสิมากิน แจ่วฮ้อนนะคะ เตรียมอุปกรณ์มาพร้อม เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ บรรยากาศรอบๆเราเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้บรรยากาศฝนนะคะพี่น้อง อันนี้ฝนปล่อยๆค่ะ ลงเม็ดปล่อยๆนะคะ อันนี้บรรยากาศ รีสอร์ทที่เรามาพักนะคะ ปลายปีว่าหันนี่ โกกิฟพักอยู่หม่องซันเทิงนะคะ มันจะมีบ้านแต่ตอนนี้มันบังอยู่ มันจะเป็นห้องเดียวนะคะ เป็นห้องเดี่ยว ก็จะอยู่หม่องเพิ่นยืนอยู่ทางเทิงนะ อันนั้นนั่นเห็นด้านหลังคานั่น ตรงนั้นนะคะ แต่วันนี้เรามาพักตรง ไต่ลงมาอีกจักหน่อย เพราะว่ามากันหลายคนนะคะ ที่นี่มากับผู้ใดแน่รายงานตัวจ้า รายงานตัวนะจ๊ะน้องเทน รายงานตัวสวัสดีครับ อันนี้อันร้านพี่เข้มนะคะ ร้านช่างเข้มนะจ๊ะ อันพาทีมงานมาเที่ยว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทางเทิงก่อนนะคะ ดูบรรยากาศข้างบนก่อนนะคะ บรรยากาศดีบ่นี่เฮาขึ้นบันไดมานะคะ ตรงดาดฟ้านะคะ ตรงนี้เราอยู่ดาดฟ้านะคะ ทางทิศตะวันออกก็สิอยู่ทางนี้ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่น ก็สิมาถ่ายอัน รูปพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ อยู่ตรงนี้ล่ะ อันนี้คือ ลานข้างบนนะคะ ลานข้างบนห้อง ผู้ใดนอน่ะนั่งอยู่น่ะนอ ทักทายพี่น้องหน่อยเร็ว ทักทายพี่น้อง อันนี้ทีมงานนะคะ อันนี้น้องพี่เข้มค่ะ น้องพี่เข้มแล้วอยากอายกล้องคือพี่เลยค่ะ อยากอายกล้องคืออายล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศงามๆนะคะ บรรยากาศสวยๆ อยู่เขาค้อเด้อค่ะ เขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เราจะนอนที่นี่นะคะ วันนี้เฮาสินอนอยู่เขาค้อก่อนนะคะ อันนี้บรรยากาศข้างล่าง เนี่ยตอนนี้โกกิอยู่เพดาน เอยอยู่ดาดฟ้าค่ะบ่แม่นอยู่เพดานเนาะ อันนั้นคือข้างล่างนะคะ จะเป็นห้องกระโจม กระโจมอัน
อุ้ย นั่งคุยกับพี่น้องก่อน บรรยากาศดีดีพี่น้อง <coughs> ลางานล่ะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ลาดอกก็หยุดเสาร์อาทิตย์ กับลาพักร้อนมื้อหนึ่งนะคะ
กะมาพา พี่น้องพาลูกหลานมาเที่ยวเขาค้อนะคะ เฮากะ มี ความตั้งใจว่าจะมาอยู่แล้วล่ะเฮากะมีแผนเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเป็นวันเกิดช่างเข้มวันเกิดสามีเจ้าของนี่ล่ะก็เลยได้มาเนาะค่ะเนาะเฮากะบ่มีหยังเซอร์ไพรส์กันดอกเพราะว่าทุกปีทุกปีก็สิเป็นประมาณนี้นะคะเฮาก็บ่ได้มีแบบว่าต้องมาเซอร์ไพรส์ด้วยสิ่งของที่มันแบบราคาแพงๆแหมค่ะแต่ว่าทุกปีเฮาสิเอาแบบว่า คือสร้าง เขาเรียกว่าสร้างเหตุการณ์ให้มันจดจำว่าปีนี้เฮาเฮ็ดอิหยัง
มาค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อมื้อนี้มีอิหยังแหน่ กล้องมาทางนี้นะ โชว์พี่น้องนะมีอิหยังกิน เฮามีหยังมื้อนี้ มาเที่ยวค่ะมาเที่ยวกับทีมงานนะคะทีมงานทางร้อยเอ็ดพู้นล่ะทางบ้านเกิด
อันนี้อันเอามาแตะบ้าน
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เป็นแจ่วฮ้อนนะคะ
ลุกขึ้น
แจ่วฮ้อนเอามาแตะบ้านเตรียมเครื่องมาแตะบ้านแล้วก็อันนี้มาสั่งเอาค่ะ สั่งเอาอยู่ที่พักนี่ล่ะอยู่ตอนนี้เฮาอยู่เขาค้อนะคะอยู่เขาค้อ หม้องเฮามาพักนี่มันเป็นรีสอร์ท รีสอร์ทใหญ่เติบค่ะพี่น้องรีสอร์ทสิเป็น ชื่อว่ากุหลาบแดงรีสอร์ทนะคะเนาะคันมาผู้ใดมากะบรรยากาศดีบรรยากาศดีนะคะพี่น้อง ผู้ใดมาสนใจก็ search หาเลย search หาคำว่ากุหลาบแดงรีสอร์ทนั่นล่ะบรรยากาศเพิ่นโอเคค่ะ ค่าห้องเพิ่นกะช่วงนี้บรรยากาศเทศกาลเนาะมันบ่แม่นเทศกาลเท่าใดนะมันบ่แม่น high season เนาะค่ะเนาะมันก็สิอยู่ ราคาก็สิกลางๆนะคะแล้วมาเซาอยู่นี่กับ 2,500 ค่ะ 2,500 นะคะ เอออุ้ยบรรยากาศเป็นตาหน่ายเนาะค่ะพี่น้อง มากินนำกันค่ะมีอะไรนี่ปลาเนาะ
เอา
ปลาสามรส อย่างเงี้ย
เอาดับบ่
มาเด้อมาเด้อหันหลังให้กล่องเด้อ
บอกซื้อว่า
บ่ออกชื่อเด้อ อันน้องไส้ ช่างเข้มเราอยากอายกล่องคือช่างเข้มล่ะพี่น้องก็ธรรมดา ให้โกกีเว้าผู้เดียวได้ มากินนำกัน บรรยากาศสุดยอดเลยพี่สาดไปฝั่งนู้นยัง ให้เห็นไฟต๊อกแต๊ะอยู่ มันไม่ควรไปเซาตัวนั้นบ้านหลังนั้น บ้านหลังเฮาสิเอานะ
ต้นก่อน บ้านต้นตาล เขาก่อน
ต้นค้อเหรอ
ก่อนเราเป็นก่อนไปไม่แห้ง
อาหารอร่อยนะคะ เพิ่นสิมี ร้านประจำเพิ่น ร้านประจำรีสอร์ทค่ะ โกกีมาสองเทื่อนี่กะ แซ่บคือเก่าค่ะรสชาติคงที่
ว่าแต่ตัวใหญ่ไว้มันบ่หอ
อะไรหด
30 กีบ ทอดตัวใหญ่มันจังสิ หดไว้
กินเนาะ แท่นถึงเดียวแท่นลองเดียวแท่นเอาเนี่ย เรื่องตามมาเนี่ย เรื่องเบิ่งโทษโทษโทษ อย่าน้องไม่ได้กินอย่าน้องไม่ได้กินสิหรอก
ย่านน้องว่าได้กิน
อืม ดีละดีละ
เสียตั้ม
อย่าต่ำเด้อ
เสียตั้มผู้นำทีมค่ะ
อืม
เสียตั้มผู้นำทีมค่ะนำทีมเด็กหน่อย <laughs> โอ้ยเด็กหน่อยได้วัยรุ่นแล้ว
บอกไง
เสียตั้มเป็นน้องชายพี่เข้มนะคะ น้องชายร้านอันสร้างเข้มละค่ะ อันนี้ก็ร้านเสือขาวกับร้านอันสร้างเข้มร้านทางอันกุลาทางแม่กุลา ร้านทางแม่
เบิ่งปลากันบัด ที่มึงกัน
เสือแดงนี่ค่ะสิเป็นร้านโกกินะคะ
ถ้าทับจิ้มมาเบิดมันบ่
เป็นลูกน้องเป็นลูกพี่สาวค่ะ
เคยกับปลาสามรสปลาสามรส
เป็นลูกพี่นุ้ยนะคะ
ปลาละชุด
พี่นุ้ยอ่ะเป็นพี่สาวโกกิ
โอ้โหแน่นอนไปเก็บ
โกกิก็ชื่อว่ายุย
นี่บ่ล่ะ
นุ้ยกับยุยนะคะเป็นพี่น้องกัน
นี่บ่ล่ะล่าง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 
โอ้ยเป็นนี่เดี๋ยวหลัง
ก็เลยชวนหลานมาเล่นนำจ้ะ ก็สิพอได้มีหมู่หัวเนาะ
Happy birthday Happy birthday
เพิ่นสิ Happy Birthday ล่วงหน้าจั่งซี้นะค่ะ
แซ่บๆ บรรยากาศที่นี่
Happy Birthday ของช่างเข้มนะคะ ฮัลโหล ถึงแล้วค่ะ พระตำหนักเขาค้อนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวข้างล่างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่กางเต็นท์นะคะ แล้วก็เป็นห้องพักนะคะ
ห้องพักมีห้องพักนะคะเรือนพักจำลองนะคะ ก็จะมีบริเวณที่กางเต็นท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง
ชมวิวนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์เรายังไม่เจอพระอาทิตย์เลย
นี่พระอาทิตย์ไป เจอไปพระอาทิตย์อ่ะ พระอาทิตย์อยู่ข้างบนแล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนเมฆบดบังอยู่ ระวังนะระวังลื่น
ถึงแล้วค่ะ เขาค้อกิโลเมตรที่0นะคะ กิโลเมตรที่0ก็สิเป็นวิ่งวิ่งจักหน่อยค่ะ วิ่ง
เขา วินทะเลหมอกนะคะ วันนี้เรามาพระตำหนักเขาค้อนะคะ เป็นวันที่2นะคะ ของการมาเที่ยวเพชรบูรณ์นะคะอำเภอเขาค้อนะคะ เมื่อวานไป เมื่อคืนเราพักที่กุหลาบแดงรีสอร์ทนะคะ วันนี้วันที่2เราจะไปต่อกันที่ไหนก่อน มาพระตำหนักเขาค้อแล้วก็สถานที่ที่
2 location ที่ 2 สถานีต่อไปคือเป็นผาซ่อนแก้วนะคะ next station ถัดไปก็จะเป็น กังหันลมนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูความสวยงามบรรยากาศสวยๆ บรรยากาศดีๆ ของ จังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไปรษณีย์เขาค้อนะคะ ไปชมมันไปรษณีย์เขาค้อ คนหลายหลายค่ะมื้อนี้
เพิ่นกับพากันมาเที่ยวนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์นะคะ จุดการกางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อนะคะ บรรยากาศตอนนี้ประมาณ จะ9 โมงแล้วค่ะมื้อนี้อากาศดีดีมีเมฆเอ่ยมีหมอกนะคะ หมอกยังไม่จางนะคะ พระอาทิตย์เพิ่งได้เห็นเนี่ยพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นโดนแล้วแต่ว่าเมฆบังนะคะ เพราะว่ามีอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะคะ
เดี๋ยวเฮาสิไปสถานีต่อไปเลยดีกว่าเนาะ สวัสดีกังหันลม กังหันลมบ่แม่นกังหัน <laughs> กังหันลมนะคะ เขาค้อ
เขาค้อกันกังหันลมห่วยปากก็เป็นจั่งซั้น เห็นบ่เห็นกังหันบ่ สวยนะคะ เมื่อนี้ใบพัดบ่ทำงาน พระเจ้าบ่พาได้เปิด ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะคะ อะไรนะพี่
มันบ่มีลม
มันไม่มีลม ยังไม่ได้เปิดดิ พระท่านได้มีลมมันก็เลยบ่หมุนค่ะ พี่น้อง กะไร่สตรอเบอรี่ก็ทันได้ออกหน่วยดอก เดี๋ยวเราไปเบิ่ง บรรยากาศทางพี่นะคะ ก็ มีร้านค้าขายของมากมายนะคะ
โอ้ยฮ้อนแดดพี่น้องฮ้อนแดดจ้ะฮ้อนแดด ตอนนี้
เฮากะว่าสิเข้าไปเบิ่งสวนก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งซ้ำดูกังหันลมนะคะ ใบพัดใหญ่มากตอนนี้ วันนี้ไม่มีลมมันก็เลยบ่หัน มันก็เลยบ่หันนะคะ มีของฝากมากมายเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆ โบดบ้าเอาหยังบ่โบด ฮะ เสือเสือ ใส่ล่ะเพิ่นสิพากันไปเอาหมวกใส่ล่ะ พากันหิวข้าวเดี๋ยวสิพากันไปแวะกินข้าวก่อนค่ะ เนี่ยเพิ่นสิได้เพิ่นอยากได้หมวกเพิ่นเนาะ มันร้อนแดด
แตงไงขนาดว่าแตงน้อยเดียว
ได้บ่ล่ะพี่ ไหน นี่เหรอ
อ๋อเอาเสื้อกล้ามนี่เหรอ
โอ้เป็นคือแบบนี้แบบยังไงเนี่ย
มีไหม มี ใส่เองใช่ไหม อันนั้นขอไซส์ผู้หญิงหรือผู้ชายคะนั่น
ผู้ชายใส่ได้ไหมครับแต่ว่ามีเขากลม พี่ใส่หัวใส่ได้ครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ บ้านพี่ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่สุด
ภาษากลางภาษากลาง
สีเขียว
นั่นไงเสื้อแขนยาวก็มีนั่นเห็นไหมอยู่ข้างบนน่ะโบ๊ทเห็นไหมนั่น สีเหลืองขาวสีเหลืองดำน่ะ
เอาเหรอ XL ครับ โอ้ยสบายเลยเอามาสบายครับ
2X มีไซส์เอาเลย
เอาสีฟ้าครับสีฟ้ามาสีฟ้าโอ้ยคือไม่ใช่เอาอะไรมันอุดัก
ของโบ๊ทเอาเบอร์อะไรเบอร์ M เหรอ
ตัวสีฟ้าเนาะ เจ้าอะไรเจ้า 2X 2X ครับ 2X
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆเขาซื้อของอยู่ตรงนี้ พี่ว่าไง
ไม่ขอว่าไง
หิวข้าวเหรอเดี๋ยวค่อยไปกิน ตอนนี้พากันหิวข้าวจ้ะแต่ว่าวัยรุ่นกำลังซื้อของค่ะ ตกลงมันได้บ่ล่ะนั่นนะ
ไหนบ่นี่ไงบ่
ฮะ เอาสีสว่างแบบนั้นเลยบ่
เอ้ยนี่ละนี่ละ
ดิบ่ใส่ออดๆดิ
นี่บ่แต่ผู้ใหญ่
บรรยากาศค่ะพี่เอาสักตัวไหม
ผู้ใหญ่ว่าจะผู้ใหญ่บ่
ใหญ่อยู่นะมันเป็นผ้าลื่นนะ
เออละพอดีได้ต่ำต่ำพอดีเลยฮะต่ำพอดีเลย
เออของต่ำอะสีใส่พอดีอยู่นั่น มันเป็นผ้าลื่นนะมันไม่ใช่แบบ
ใส่สบายเลยใส่ขามันตัวไปวิ่งอ๋อตัวนี้ใส่วิ่งอ่ะโอเคใส่วิ่งใส่นิ่งใส่นอนได้กัน XL XL พอดีครับผม
เออ ถ้าผ้าลื่น ใช่ บดได้แล้วเหรอ
ตัวเท่าไหร่ครับพี่
150
แต่มันยังอะไร
ของบดตัวเท่าไหร่ โอ้
เอาฝั่งนี้จะเป็น cotton ฝั่งนั้นจะเป็น
ผ้าคอตตอนนะใส่สบาย
ใส่มันเหนียวมันจะใส่แรงเอานี่แบบนึงใช่หรอ
เอาไหมพี่เอาไหมเอาสักตัวไหม
ไม่นี่แหละ
ไม่เอา ใส่นอน พี่ใส่ตัวไหน
พี่ชี้
เราจอดรถตรงไหนเอ่ย เรามากัน5 คนนะคะ วันนี้เราไม่ได้มา4
คนนะคะ วันนี้เรามากัน5 คนค่ะ เฮียเข้มไปเลยเฮียเข้ม เปิดเลยไป ไปกันไปขึ้นรถก่อนเร็วๆไปเลยไปเลย มีแต่คนผู้ใหญ่มีแต่คนผู้หน่อยๆค่ะคนผู้ใหญ่มีอยู่แค่2 คน <laughs> อ่ะไปกันเลย ขึ้นรถยัง ไปเลยเรา รถคือ6แผล อ่ะทีมงานขึ้นรถเปิดไปทีมงาน
เข็มเบิดไป โอเคเฮียเข้มไปทางไหนพร้อมบ่
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไป ผาซ่อนแก้วนะคะ พระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะเด้อ เอาร้านกาแฟอยู่ไสวะที่ว่าอยู่เทิงๆนี่แหม่อยู่ซ้ายมือนี่เนาะ คนเยอะนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยพูนเห็นบ่ พูนมองเฮาสิไปพุ่นนะ เป็นนั่นพระธาตุ ดูวิวข้างๆก่อนนะคะ วิวข้างๆเฮาก็สวยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขานะคะ กิน
กินบ่กินนี่ว่าร้านนี้ว่าเฮ้ยกินร้านไหน
ร้านไหนก็ได้ร้านนี้ก็ได้
ไปร้านนี้ก็ได้เนาะ
กินร้านนี้แหละ มันบรรยากาศวิวเต็มที่
นี่รีวิว อันรีวิว
ร้าน กิริอะไรวะ ใช่กิริไหมเนี่ย
กิริอ่านไม่ออกอ่ะ นะฮะ
ไม่
เฮียจ่ายตังค์หมดยัง
จ่ายหมดแล้ว
จ่ายหมดแล้วเหรอเฮียเลี้ยงเหรอ
เฮียเลี้ยง
เฮียเลี้ยง
เฮียหมดแล้วตอนนี้
ไม่ให้เหลือแต่ตังเงินบาทแล้ว
เลยเฮียเข็มคือว่าใส่เกือบผ้าใบคะมื้อนี้คะ ฮะคือว่าใส่รองเท้า
เมียบ่ซื้อให้
โอ้ยเต็มรถอยู่ ว่าเมียบ่ซื้อให้วันนี้ โหดโพ เดี๋ยวตอนนี้เฮาพากินกาแฟค่ะกาแฟ
ที่ร้าน อะไรก็ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเท่าไหร่เมื่อกี้ เขาเขียนภาษาแบบยึกยือนิดนึง เราจะไปผาซ่อนพระธาตุเขาเรียกพระธาตุไหมพี่พระธาตุผาซ่อนแก้วเนาะพระธาตุผาซ่อนแก้วต่อนะคะ จากหลังจากไปพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วเราก็สิไป ตลาดสดเพื่อที่จะซื้อของนะคะซื้ออาหารขึ้นไปสิไปภูทับเบิกต่อนะคะ สิไปภูทับเบิกแล้วก็โกกีก็สิไป ตำส้มตำนะคะท้าลมหนาวนะคะท้าลมฝนที่ภูทับเบิกนะคะ สู่พี่น้องเบิงนะคะแล้วก็บรรยากาศภูทับเบิกสิเป็นจังใดเดี๋ยวกะพี่น้องก็คอยติดตามกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาพักกินกาแฟสักก่อนนะคะ กะถือว่าคุ้มค่าอยู่ค่ะมาเขาค้อยามใดกะ รู้สึกอบอุ่นนะคะรู้สึกว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองน่าอยู่เมืองนึงนะคะบรรยากาศก็ดีค่ะ เป็นบ่วุ่นวายเป็นมลภาวะทางอากาศกะถือว่าแทบจะบ่มีเลยนะคะเพราะว่า
ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเขาเป็นป่าไม้นะคะมาฮอดแล้วล่ะผาซ่อนแก้วก็ได้แต่ว่าคนหลายแห้งพี่น้องเอ้ย เราเวียนรถหาหม่องจอดรถบ่ได้พี่น้องเลยสิได้ไปต่อเด้อนี่ค่ะ
ลองขี่รถไปเบิ่ง
ลองขี่รถไปเบิ่งป๊าดคนหลายค่ะพี่น้องคนหลายแห้ง บ่มีฮอดหม่องจอดรถค่ะ ก็เลยสิได้ขี่รถไปเที่ยวเด้อนั่น
ชื่ออะไรไปกับกู
ขี่รถชมผาพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ
คนหลาย
นี่แหละค่ะผาซ่อนแก้วนะคะวัดผาซ่อนแก้วนะคะ วัดผาซ่อนแก้วนะคะ
โอ้โหวัดโหวัดโหวัด
ขอบคุณเลยบท
โหวัดเอ้ย
อะไรเหรอ
บท
โหวัดโหวัด
บทว่าวัดงามบทว่าวัดงาม
วัดงามเด้อ
โอ้รถงามดิ
ร้านว่าวัดงามนี่นะคะ
เป็นไหน
พระธาตุผาซ่อนแก้วป้าดงามเทว่า อันก้อนเมฆก็สวยพอดีเด้อนี่เด้อนี่เนาะ
เดี๋ยวเฮาสิพาขี่รถชมเลยค่ะพี่น้อง
พูดเปิด
อันนี้นะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นี่ โอ้ยคนหลายคนหลายค่ะพี่น้องคนหลายมื้อนี้คนหลายแห้งค่ะ
ฮะตรงไปนี่ไหมบ่ได้ครับ
โอ้ยวัดงามค่ะวัดผาซ่อนแก้วนะคะ สาธุสาธุลูกหลานไม่ได้ลงเด้อมื้อนี้ มาค่ะมาวัด
นี้ครั้งที่3แล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะสวยนะคะ
เราก็ถือ งามบ่เที่ย
อันนี้จะเป็นผาซ่อนแก้วที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ วัดผาซ่อนแก้วนะคะ
กางเกงขาดกางเกงขาดกางเกงขาด กางเกงขาด
คนหลายค่ะพี่น้อง
นี่หน้าประตูนะ
คนหลายแห้ง
แม่เน็บดา
นี่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ เราก็จะไม่ได้ลงจากรถนะคะ เทิงฮ้อนแดดเทิงหม่องจอดรถบ่มีค่ะพี่น้องเฮาก็สิไปต่อเลยคนหลายค่ะ วันหยุดนะคะ คนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ
ครับเลย
ไปต่อนะคะภูทับเบิกเลยบัดที่นี่